เตรียมความพร้อมสอบ RT ความสามารถทางด้านการอ่าน ฝึกอ่านสะกดคำ ชุดที่ 1 กอ อิ นอ กิน จอ มอ อู กอ จมูก ฉอ อะ นอ ฉัน ทอ เอา เทา เทาไม้โท เท้า ทอ เออ เธอ ปอ อา กอ ปาก ปอ รอ แอ งอ แปรง ฟอ อะ นอ ฟัน แปรงฟัน พอ อะ กอ พัก ผอ อนอ ผอน ผอนไม้เอก ผ่อน พักผ่อน มอ อือ มือ บอ อา นอ บาน บานไม้โท บ้าน มอ เอือ งอ เมือง บ้านเมือง บอ อา นอ บาน บานไม้โท บ้าน รอ เอือ นอ เรือน บ้านเรือน รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน โรงเรียน คอ รอ อบอ ครอบ คอ รอ อัว ครัว ครอบครัว คอ อุ นอ คุณ คอ อา คา คาไม้เอก ค่า คุณค่า บอ แอ บอ แบบ อ ยอ อางอ ยาง ยางไม้เอก อย่าง แบบอย่าง ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดูแล นอ องอ นอง นองไม้โท น้อง ปอ อะ ยอ ปัน หอ อา หา ปัญหา ยอ อก อยก ยอ องอ ยอง ยองไม้เอก ย่อง ยกย่อง ยอ อา ยอ ยาย เก่งมากจ้ะเด็กๆ เรียนไปพร้อมๆ กันนะ